ทำไมประเทศจีนเนี่ยถึงชอบให้ทุนการศึกษากับนักเรียนต่างประเทศนะคะ ถ้าให้พูดแค่คำเดียวนะคะ คือ soft power ค่ะ คนประเทศจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้านักเรียนต่างประเทศอะมาเรียนที่เขา เขาก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็น brand ambassador ค่ะ ให้กับประเทศจีน แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคือ สมมติว่าเขาก็เชื่อว่าคนที่เขามาเรียนต่างประเทศอะค่ะ ในอนาคตเนี่ยอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะทำให้คนที่ไปเรียนเนี่ยแล้วที่เป็นใหญ่เป็นโตกลับมาเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับประเทศจีน มีความผูกพันกับประเทศจีน ในอนาคตเนี่ยเมื่อมีอะไรที่มันแบบสำคัญสำคัญหรือว่าในด้านการทำงานต่างๆนโยบายต่างๆค่ะ ก็อาจจะมีการเอื้อให้กับทางจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ การเอื้อเนี่ยก็อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณไปเรียนที่ประเทศจีน คุณได้ภาษาจีนใช่ไหม แล้ววันหนึ่งคุณเป็นคนใหญ่คนโตปุ๊บ แล้วถ้าสมมติจะทำธุรกิจเนี่ย ถ้าคุณพูดภาษาจีนเป็นอ่ะ มันก็จะทำให้โฟลว์หลายๆอย่างเนี่ยมันไปได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนจีนเขาแบบประเทศจีนเขาให้ทุนไปเนี่ย ก็เพื่อที่จะมีความหวังในอนาคตว่าการทำงานของประเทศจีนเอ่ยแล้วก็รวมถึง ตำแหน่งของประเทศจีนในเวทีโลกอะค่ะ สูงขึ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้คนต่างชาติมาเห็นว่าประเทศจีนสมัยปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ และแน่นอนว่าถ้าสมมติเราไปเรียนที่จีนกลับมาเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าประเทศจีนดีถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของเขานะคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวโยงไปกับแนวโน้มของเขาด้วยเหมือนกัน แนวโน้มของทุนการศึกษานะคะ เนื่องจากว่าในยุคแรกๆเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเขาต้องการที่จะให้คนมาเรียนเพื่อที่จะเห็นว่าประเทศจีนเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องปริมาณมากๆ เน้นว่าแบบอยากให้คนมาเยอะๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ผ่านจุดๆนั้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทางประเทศจีนเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยจะเข้าสู่ยุคของคุณภาพนะคะ คือว่าเขาเนี่ยก็ยังให้ทุนอยู่ แต่เขาจะค่อนข้างเลือกคุณภาพ วิธีการเลือกคุณภาพของประเทศจีนเนี่ยก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมา ถ้าในกรณีที่แบบไม่ได้มีเอเจนซี่ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีพูดถึงความสัมพันธ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เขาก็จะเรียงลำดับค่ะ เรียงลำดับว่า เอ้ย เด็กคนไหนโปรไฟล์ดีที่สุดนะคะ เขาจะไม่คิดเยอะเลย เพราะแต่ละปีเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยก็จะได้รับ จำนวนคนสมัครเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าแนวโน้มของทุนตัวบางตัวของรัฐบาลนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าสมมติว่ามหาลัยบอกว่า เอ้ย นักเรียนคนนี้ควรจะได้ทุน ทางรัฐบาลจีนเนี่ยก็จะให้ทุนเลยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ค่ะ หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป อย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามหาลัยบอกว่านักเรียนคนนี้ควรจะได้ทุน ทางรัฐบาลก็จะมีการพิจารณาอีกทีหนึ่งว่านักเรียนคนนี้ควรนักเรียนคนนี้ควรจะได้ทุนจริงๆหรือเปล่านะคะ ซึ่งเมื่อวานพี่ก็ได้คุยกับทางมหาลัยเขาก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มโอกาสอะค่ะ การเพิ่มโอกาสให้นักเรียนคนเนี้ยที่มหาลัยเลือกค่ะ ได้ทุนมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็คือการทำความร่วมมือกับบริษัทของประเทศจีนค่ะ คือณปัจจุบันเนี้ยทางประเทศจีนนะคะ ก็จะมีบริษัทหลาย ๆ แห่งที่ออกมาลงทุนในประเทศต่างๆ ในประเทศไทยก็จะมีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่นะคะจะเป็นด้านโยธานะคะ ก็จะเป็นแบบบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโยธา หรือไม่ก็คือแอปต่างๆ อะไรต่างๆ ที่ทำให้ประเทศจีนเนี่ยสามารถมีซอฟต์พาวเวอร์ได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาอะต้องการให้มหาลัยอะผูกทุนการศึกษากับบริษัทกับนักเรียนนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่า มหาลัยเนี่ยมีโครงการที่ทำร่วมกับบริษัทชั้นนำของประเทศจีน แล้วทำเป็นโครงการทุนออกมา เปอร์เซ็นต์ในการที่เขาอะจะให้อะค่ะ ก็คือให้มหาลัยตัดสินใจอะจะสูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มในอนาคตนะคะ ก็คือว่าทาง รัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนะคะ หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยก็เข้าไปสู่ทำงานให้กับบริษัทจีนเลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย.